สวัสดีครับ อยู่กับช่องพี่เลิกบาระแนะนะครับ สวัสดีไปทางแฟนเพจเฟซบุ๊กพี่เลิกบาระแนะด้วยนะครับ ช่วงพักเที่ยงครับผม ถอนมันครับ คนจนละมีสิทธิ์ไหมคะ นะครับ ถอนมันครับผม หัวใหญ่จริง มัน สท. ครับ ไม่รู้จะได้กี่ตัน
มีไปกินอยู่บ่
มีแต่ฝุ่น จอดเทียบสบายๆ แบกง่ายๆ นู่น เอามัน